สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำเลขเด่นวันพุธนะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นประจำวันพุธนะครับผมก็ได้มีเลขสูตรสองตัวล่าง มาลงคลิปให้สมาชิก ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น หลักสิบหลักหน่วยสองตัวล่างสรุปเลขสูตรมาครบสองตัวล่างชนกับเลขสูตรหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สองตัวล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นล่างครับซึ่งเป็นเลขสูตร มาครบสองตัวล่างนะครับมาได้ทั้ง หลักสิบและหลักหน่วยครับเมื่อได้สูตรคำนวณ เลขเด่นมาครบสองตัวล่างนะครับสอง ก็จะนำไปชนกับเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยนะครับเพื่อหาเลขตัวเด่นหลักสิบหลักหน่วย จับคู่ชุดสองตัวล่างนะครับ มาดูสูตรมาครบสองตัวล่างครับมีด้วยกันสองสูตรครับสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สอง ทั้งสองสูตรนี้ก็จะนำเลขท้ายสองตัวล่างงวดล่าสุดมาตั้งครับสองตัวล่างงวดล่าสุดออกนะครับศูนย์หกครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับออกศูนย์หก หลักสิบคือศูนย์หลักหน่วยคือหกครับวิธีการคิดในสูตรที่หนึ่งให้นำหลักสิบมาตั้งครับนำหลักสิบตั้งก็ ให้นำหลักสิบคือศูนย์ครับเป็นตัวตั้งครับศูนย์เป็นตัวตั้งบวกตัวเองครับศูนย์บวกศูนย์นะครับศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับศูนย์ครับแล้วนำผลลัพธ์คือศูนย์ไปบวกกับศูนย์ครับศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับศูนย์ครับ ได้ศูนย์สูตรเป็นตัวตั้งครับได้ศูนย์ก็นับลดจากศูนย์มาหนึ่งแต้มคือเก้าครับบวกจากเลขเก้า เพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าละครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับต่อไปสูตรที่สองครับให้นำหลักหน่วยล่างงวดล่าสุดคือเลขหกเป็นตัวตั้งครับวิธีการคิดคำนวณก็ให้นำ หกบวกตัวเองครับหกบวกหกเท่ากับสิบสองครับได้สิบสองนำสิบสองไปบวกกับหกครับสิบสองบวกหกได้เท่ากับสิบแปดครับได้สิบแปดนะครับเอาแปดตัวหลังเป็นตัวตั้งครับได้แปดตัวหลังเป็นตัวตั้งนับลดจากแปดมาหนึ่งแต้มคือเจ็ดครับบวกจากเลขเจ็ดเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าแล้วครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับนี่คือสูตรที่สองเมื่อเลขสองสูตรครับ ก็จะนำสองสูตรนะครับเลขเด่นสองสูตรนี้ ชนกันครับเพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับมาดูที่ผมสรุปจับ ชนกันนะครับชนกันก็จะได้เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไม่มีครับหกในศูนย์ไม่มีแล้วก็เจ็ด เก้า ศูนย์ครับเจ็ด เก้า ศูนย์ไม่มีแปดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ในสองสูตรนี้สูตรนี้ไม่มีเลขแปดครับสูตรนี้ไม่มีเลขหกครับฉะนั้นเลขหกกับเลขแปดยิงตัดออกไปครับหกกับแปดไม่เด่นครับในหลักสิบหลักหน่วยสองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับจะเหลือเลขอยู่ที่แปดตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ในแปดตัวนี้มาครบทั้งสองหลักครับมาทั้งหลักสิบทั้งหลักหน่วยครับผมจะนำเลขเด่นนะครับมาครบสองตัวล่างนี้ไปชนกับเลขสูตรหลักสิบต่อไปครับมาดูวิธีการคิดคำนวณหาเลขเด่น หลักสิบนะครับจะมีด้วยกันสามสูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามครับวิธีการคิดในสูตรที่หนึ่งนะครับในสูตรที่หนึ่งครับสูตรที่หนึ่งก็ให้นำเลขท้ายสองตัวล่างงวดล่าสุดคือศูนย์ หกครับมาเป็นตัวตั้งครับศูนย์ หกมาเป็นตัวตั้งแล้วก็นำหลักหน่วยมาบวกสิบครับหกบวกศูนย์เท่ากับหกครับเท่ากับหกนะครับแล้วนำหกไปบวกหลักสิบครับหกบวกศูนย์เท่ากับหกนะครับแล้วนำผลลัพธ์คือหกไปบวก กับหกนะครับหกบวกหกเท่ากับสิบสองครับเอาสองตัวหลังเป็นตัวตั้งครับสองตัวหลังเป็นตัวตั้งครับแล้วนำสองนี่เป็นตัวตั้งครับในสูตรนี้ครับได้สองครับตั้งสองนับลดหนึ่งแต้มคือหนึ่งบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือสาม สี่แถวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่แถวที่สองแทนคู่แถวที่หนึ่งครับหนึ่งคู่หก สองคู่เจ็ด สามคู่แปด สี่คู่กับเก้าเยสูตรที่หนึ่งหลักสิบล่างครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับ ต่อไปสูตรที่สองครับสูตรที่สองให้นำหลักสิบล่างงวดล่าสุดคือศูนย์ครับ มาตั้งแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่เลขตายตัวคือเลขสี่ครับศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ครับได้สี่เป็นตัวตั้งนำสี่ตั้งครับนับลดหนึ่งแต้มคือสามบวกเพิ่มสองแต้มคือห้า หกแถวที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่งครับสามคู่แปด สี่คู่เก้า ห้าคู่ศูนย์ หกคู่หนึ่งจะได้สูตรที่สองหลักสิบล่างครับสาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับนี่คือสูตรที่สองครับ ต่อไปสูตรที่สามครับสูตรที่สามให้ นำหลักสิบล่างมาตั้งครับคือศูนย์ครับบวกด้วยสองบวกด้วยหลักหน่วยละบนครับหลักหน่วยบนคือสองครับเท่ากับศูนย์บวกสองครับในสูตรที่ ในสูตรที่สามหลักสิบล่างครับ นำหลักสิบล่างคือศูนย์ตั้งบวกด้วยหลักหน่วยบนคือสองเท่ากับศูนย์บวกสอง ศูนย์บวกสองเท่ากับสองครับได้สองเป็นตัวตั้งครับเขียนสองครับนับลดสองแต้มนะครับอ่าหนึ่ง ศูนย์บวกเพิ่มอีกแต้มคือสามแถวที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่ง ศูนย์คู่กับห้า หนึ่งคู่สองคู่เจ็ด สามคู่กับแปดจะได้สูตรที่สามหลักสิบล่างศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดครับเมื่อได้เลขทั้งสามสูตรครับ ก็จะสรุปนับสามสูตรชนกันครับเพื่อหาเลขตัวเด่นหลักสิบล่างครับ มาดูกันนะครับ นะวิธีการนะครับ นับเลขหนึ่งครับเลขหนึ่ง หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขหนึ่งชนสามสูตรครับเป็นตัวที่หนึ่งครับเลขหนึ่งครับสามสูตรครับเลขสองครับหนึ่งสูตรสูตรที่สองไม่มีเลขสองครับสาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งไม่มีเลขสองก็ข้ามมาเลยครับต่อไปเลขสามครับ เลขสาม หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขสาม สามสูตรครับ สาม สามสูตรนะครับต่อไปเลขสี่ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามเลขสี่ไม่มีครับต่อไปเลขห้าครับสูตรที่หนึ่งเลขห้าไม่มีข้ามเลยครับ ต่อไปเลขหกครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขหกชนสามสูตรครับ หก สามสูตรนะครับหก สามสูตรต่อไปเลขเจ็ดครับเลขเจ็ดหนึ่งสูตรสูตรที่สองเลขเจ็ดไม่มีข้ามเลยครับเลขแปดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขแปดชนสามสูตรครับแปด สามสูตรครับ ต่อไปเลขเก้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามไม่มีเลขเก้าข้ามครับเลขศูนย์ครับสูตรที่หนึ่งเลขศูนย์ไม่มี ครบทั้งสิบตัวเลขครับที่ชนด้านหลักสิบล่างสี่ตัวครับสี่ตัวที่นับเลขชนเด่นนะครับจะมีหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปด เป็นเลขเด่นหลักสิบล่างครับสี่ตัวครับมาลุ้นกันครับสี่ตัวนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูด้านหลักหน่วยกันต่อครับวิธีการคิดหลักหน่วยล่างครับในสูตรจะมีด้วยกันทั้งสามสูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามครับวิธีการคิดในสูตรที่หนึ่งครับสูตรที่หนึ่งให้นำเลขท้ายสองตัวล่างงวดล่าสุดคือศูนย์ หกมาตั้งครับ นำศูนย์ หกเป็นตัวตั้งครับศูนย์ หกเป็นตัวตั้งนำหลักสิบบวกหน่วยครับศูนย์บวกหกได้ได้เท่ากับหกครับและนำผลลัพธ์หกไปบวกกับหลักหน่วยครับหกบวกหกเท่ากับสิบสองครับเอาสองตัวหลังเป็นตัวตั้งครับได้สองมาตั้งสองครับตั้งสองนับลดลงมาสองแต้มคือหนึ่ง ศูนย์บวกเพิ่มหนึ่งแต้มคือสามแถวที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่ง ศูนย์คู่ห้า หนึ่งคู่สองคู่เจ็ด สามคู่กับแปดจะได้สูตรที่หนึ่งหลักหน่วยล่างครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับ ต่อไปสูตรที่สองครับสูตรที่สองให้นำเลขท้ายสองตัวล่างงวดล่าสุดคือศูนย์ หกมาตั้งครับศูนย์ หกเป็นตัวตั้งครับนำสิบบวกหน่วยครับศูนย์บวกหกเท่ากับหกครับได้หกเป็นตัวตั้งนะครับเขียนหกนะครับนับลดหนึ่งแต้มคือห้าบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือเจ็ด แปดแถวที่หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปดครับแถวที่สองเลขแทนคู่แถวหนึ่ง ห้าคู่ศูนย์ หนึ่ง หกคู่หนึ่ง เจ็ดคู่สอง แปดคู่สามจะได้สูตรที่สอง ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับนี่คือสูตรที่สองหลักหน่วยล่างครับต่อไปสูตรที่สามครับสูตรที่สามหลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่างสูตรที่สามให้นำหลักหน่วยล่างงวดล่าสุดคือเลขหกครับมาเป็นตัวตั้งครับหกตั้งครับบวกด้วยเลขคงที่คือสี่ครับบวกเลขคงที่คือสี่เท่ากับหกบวกสี่ครับหกบวกสี่เท่ากับสิบครับเอาศูนย์ตัวหลังเป็นตัวตั้งนะครับ ได้ศูนย์ตั้งศูนย์ครับเขียนศูนย์นะครับนับลดลงมาสองแต้มคือเก้า แปดบวกเพิ่มหนึ่งแต้มคือหนึ่งแถวหนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแถวที่สองเลขแทนคู่แถวหนึ่ง แปดคู่กับสาม เก้าคู่สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่งคู่หกจะได้สูตรที่สามหลักหน่วยล่างครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่สามครับเมื่อเลขทั้งสามสูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม ก็จะสรุปเลขชนกันนะครับเพื่อหาเลขตัวเด่น หลักหน่วยล่างครับมานับแต้มชนเด่นครับทั้งสามสูตรครับมานับตั้งแต่เลขหนึ่งครับเลขหนึ่ง หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขหนึ่งเป็นตัวที่หนึ่งครับชนสามสูตรครับเลขสองครับหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามเลขสองไม่มีครับข้ามมาเลยครับเลขสามครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขสามชนสามสูตรครับเลขสามครับ ต่อไปเลขสี่ครับเลขสี่สูตรที่หนึ่งเลขสี่ไม่มีครับไม่มีเลขสี่ข้ามมาเลยครับต่อไปเลขห้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขห้า สามสูตรครับ เลขห้า สามสูตรครับเลขหกครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขหกชนสามสูตรนะครับเลขเจ็ดครับ เลขเจ็ดหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามไม่มีเลขเจ็ดครับเลขแปดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขแปดชนสามสูตรครับ ต่อไปเลขเก้าครับเลขเก้า สูตรที่หนึ่งเลขเก้าไม่มีครับต่อไปเลขศูนย์ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขศูนย์ สามสูตรครับ ครบทั้งสิบตัวเลขครับทั้งสิบตัวเลขที่ชนเด่น ด้านหลักหน่วย ล่างครับด้านหลักหน่วยล่างจะมีเลขชนเด่นนับแต้มชนเด่นด้วยกัน หกตัวครับในหกตัวมีหนึ่ง สาม ห้า หก แปด ศูนย์ครับหนึ่ง สาม ห้า หก แปด ศูนย์นะครับ หกตัวครับผมจะนำเลขหลักสิบนะครับ หลักสิบ จากสามสูตรชนมีสี่ตัวครับชนเด่นหนึ่ง สาม หก แปดครับและหลักหน่วยครับ หนึ่ง สาม ห้า หก แปด ศูนย์ครับนำเลขหลักสิบหลักหน่วยครับ ชนกับเลขสูตรมาครบสองตัวล่างครับทั้งสิบทั้งหน่วยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ครับหนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ชนกับสูตรนี้ครับ หลักสิบครับหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดในสูตรนี้นะครับไม่มีหกกับแปดครับไม่มีหกกับแปดไม่หนึ่ง สามครับหก แปดไม่มีฉะนั้น หลักสิบจึงเด่นสองตัวครับหลักสิบล่างเด่นสองตัวระหว่างนะครับคือหนึ่งและสามครับหนึ่งกับสามครับเด่นสองตัวครับนี่คือหลักสิบนะครับ และหลักหน่วยครับด้านหลักหน่วยชนเด่นอยู่ที่ หกตัวครับหนึ่ง สาม ห้า หก แปด ศูนย์ครับหนึ่ง สาม ห้า หก แปด ศูนย์ชนกับสูตรมาครบ สาม สองตัวล่างครับหนึ่ง สาม ห้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ครับชนเด่นก็คือหนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ครับขาดหกกับแปดครับในสูตรนี้ครับ ในสูตรหลักหน่วยครับหนึ่ง สาม ห้า หก แปด ศูนย์ไม่มีหกกับแปดครับเด่นสี่ตัวครับเด่นสี่ตัวก็คือหนึ่งครับหนึ่ง สามนะครับสาม ห้าครับและก็ศูนย์ สี่ตัวครับหกกับแปดไม่มีครับ ไม่มีหกและแปดครับสูตรมาครบสองตัวล่างไม่มีหกกับแปดครับฉะนั้นหกกับแปดจึงไม่เด่นครับ ผมจะนำหลักสิบสองตัวครับหนึ่งกับสามครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ครับหนึ่ง สาม ห้า ศูนย์นะครับมาดูวิธีการจับในคู่ในสองตัวล่างกันต่อนะครับ มาดูชุดเลขท้ายสองตัวล่างครับหลักสิบหลักหน่วยครับจากการสรุปเลขเด่นชนเด่นมาครับหลักสิบนะครับหลักสิบชนเด่นอยู่ที่สองตัวครับหนึ่งกับสามครับหลักหน่วยชนเด่นอยู่ที่สี่ตัวครับ หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ครับหนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ผมจะนำหลักสิบ สองตัวหนึ่งและสามจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวหนึ่ง สาม ห้า ศูนย์จะได้ชุดสองตัวล่างดังนี้ครับหนึ่งวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับสามวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม ศูนย์ครับ ชุดสองตัวล่างสรุปจับคู่ไว้มีด้วยกันทั้งหมดแปดชุดครับนี่คือแปดชุดเด่นสองตัวล่างครับ มาลุ้นครับนี่คือชุดเต็มๆที่ยังไม่ตัดครับนี่เป็นเลขเด่นเลขท้ายสองตัวล่าง งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับมาลุ้นครับจะมาตามสูตรเลยครับส่วนชุดดึงเด่นครับในทั้งหมดแปดชุดนี้ครับผมสรุปชุดเด่นไว้ ที่สี่ชุดครับในชุดเด่นสี่ชุดก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง สาม ห้าครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม หนึ่งและสาม ห้า สี่ชุดครับจากทั้งหมดแปดชุดเหลือชุดเด่นสี่ชุดในสี่ชุดนี้จะมาตามสูตรไม่ต้องลุ้นกันนะครับ ในสี่ชุดนี้ชุดรองครับชุดรองสองตัวล่างครับรองสองตัวล่างลองไปที่หนึ่ง ห้าครับ ลองหนึ่ง ห้าครับส่วนชุดเด่นครับชุดเด่นชุดเน้นในสี่ชุดดึงเด่นมาเน้นมาเน้นไปที่หนึ่ง หนึ่งครับ เน้นไปที่หนึ่ง หนึ่งนี่คือเลขท้ายสองตัวล่าง เลขท้ายสองตัวล่างงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนครับ มาลุ้นกันครับเลขท้ายสองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งจะมาเป็นเลขเบิ้ลหนึ่ง หนึ่งหรือไม่นี่คือข้อมูล แนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขที่ได้นำลงคลิปเป็นสมาชิกดูเป็นแนวทางเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับจะมาตามสูตรนี้เลยไม่ต้องลุ้นกันนะครับในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับ ขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลเลขเด่นประจำวันพุธงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลงคลิปให้สมาชิก ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับก็ฝากเลยครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวล่างงวดประจำวันพุธที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ